เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2554 เหล่าบรรดานักร้องศิลปินในเครือ GMM Grammy นำทีมโดยคุณเล็กบุษบาดาวเรือง ประธานกรรมการบริหารร่วม บริษัท GMM Grammy จำกัดมหาชน นำเหล่าศิลปินดาราอาทิ เบิร์ดธงชัย แพทสุธาสินี ก๊อฟไมค์ แก้มเดอะสตาร์ เบลสุพล และหมอโอ๊คสมิธ เข้าพบนายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทย เพื่อนำเงินที่จากการบริจาคในโครงการ Thai for Japan เป็นจำนวนเงิน 2,400,000 บาท พร้อมด้วยภัตตาคารอาหารญี่ปุ่น โฮยู สาขา GMM Grammy Place โดยนายอุทิศจิตตรง ผู้จัดการร้านได้ร่วมบริจาคเงินในโครงการ จาก 5% ของยอดขายตลอดระยะเวลา 1 เดือน จำนวน 80,000 บาท เพื่อสมทบทุนสภากาชาดไทย ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว และคลื่นยักษ์สึนามิที่ประเทศญี่ปุ่น สมยศ ลี้เจริญถ่ายภาพประดิษฐ์พมรข่าว